นี่คืออีเวนต์สองสนามสี่
มีการเตรียมตัวไงบ้าง
เราก็ไม่มีอะไรครับก็คือจากจากอีเวนต์แรกเราเปลี่ยนเครื่องมาผมเปลี่ยนเครื่องอีกตัวลงมาไอ้เครื่องสนามที่แล้วเราวางเก็บเป็นเครื่องสำรองก็อยากมีเครื่องสองตัวครับสำรองกันไว้ก็เอาเครื่องตัวใหม่มาลองวิ่ง
อืม
ใช่ครับแต่เราแจ้งแจ้งเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ลอง
ได้ลองครับได้ลองเลยครับ
ได้ลองก่อนหน้านี้ไหม
ไม่ได้ลองครับมาลองที่นี่เลยครับมาลองที่สนามเลยครับแต่คือไอ้เครื่องพวกนี้มันขึ้น
อ๋อเป็นไงเป็นไง
dyno มาอยู่แล้วครับ มันก็คือเหมือนเดิมเท่าเดิม
จริงๆแล้วผมก็มีผลแค่ class B เนาะ
อ่า
ก็พูดง่ายเรา teammate เดียวกันอะทีมเดียวกันเราก็พยายามประคองข้างหน้าว่าเออโอเคเราก็เหมือนดูว่าคู่แข่งจะมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องผ่านผมก่อนอะไรเงี้ย
ผ่านด่านแรก
ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ที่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 
คือต้องซ้อมแบบนั้นด้วย
ที่ที่คุยกันนะครับก็ลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
เราห่วงจังเลยกับเรื่องผล
ก็กลัวฝนตกอยู่แล้วครับ
ฝนมันจะตก <laughs> ฝนมันจะตกยังไง
ถามว่าไม่มีใครชอบฝนแล้วครับเพราะว่ามัน
ใช่มันก็จะลื่นขึ้นอยู่แล้ว
รถเราแบบใส่กำลังเต็มๆไม่ได้ครับ
แต่จากที่เราได้สองแชมป์มาเราก็โดนถ่วงน้ำหนัก
คนละหกสิบตอนแรกกังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าโอ้โหหนักขึ้นตั้งหกสิบโลอ่ะมันข้าวสารหนึ่งกระสอบอ่ะ
อ่า
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแบกอยู่ในรถ ก็พอวิ่งไปวิ่งมามันก็ทำให้เราต้องปรับสภาพกับรถให้ได้
ถูกต้องครับ
อ่าฮะเห็นเบสบอกกลับดีขึ้นกว่า
ดีครับแต่ว่าก็มีปัญหาอย่างอื่นอย่างอย่างเมื่อวานสนามสาม
อ่าเป็นไงบ้าง
เกียร์แตก
อ่าฮะ
อ่าใช่
รอบประมาณเท่าไหร่รอบประมาณเท่าไหร่
ตั้งแต่ ตั้งแต่รอบสองเลยครับ
เจ้าของโพขึ้นนำครับในตอนนี้
อ่า
ธนพลชูเจริญผลครับ
ผมสตาร์ทที่หนึ่งครับพี่หนุ่มที
ที่สาม
่ที่สาม
ผมสตาร์ทสามขั้นสองก็คือเอ่อจ็อบ
ใครขั้นเราโดนใครขั้น
อ่าจ๊อบมนตรี
จ็อบมนตรีแต่จ็อบรู้สึกจะออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็
ใช่ครับสตาร์ทออกมาฟอร์ดแซนดี้ขึ้นมาก่อนครับแล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็พี่หนุ่มก็ไปแซงตรงโค้งสามมา
ใช่
อ่ะเริ่ม
อ้าว safety car มาแล้วโอ้ตรงไหนครับเนี่ย
อ่า ขึ้น เมื่อกี้นี่ฮะมีรถจอดฮะนี่ไงฮะเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับจอดนิ่งอยู่ครับ
ว่า เอส ซี ขึ้น พอ เอส ซี ขึ้นปุ๊บก็โอเคก็วนช้ารอกันปุ๊บแค่ประมาณรอบเดียวเนาะแล้ว เอส ซี ดับปุ๊บผมก็ออกตัวเลยป๊าพอผ่านตรงนี้เกียร์ห้าแตกตุ้ม
อ๋อ
ปุ๊บแล้วผมก็โดนจ็อบแซงขึ้นไปอันดับหนึ่งผมก็อยู่อันดับสองแต่ผมว่าวิ่งแค่สามสี่หกสามสี่หกเกียร์ห้าก็ไม่ได้ใช้
อ่าฮะ
ณัฐนุชครับเสียบขึ้นไป้
โอ ยเอา
ขนาบข้างมาที่โค้งห้าครับ
เอาเอาเอาคู่นี้
ธนพลชูเจริญผลต้องยกครับต้องยกครับแบบนี้
วัดวา วัดวาโอ้โห
ปลายจ่อไปไหมธนพลจะพยายาม
จ๊อบมนตรี จ๊อบมนตรีครับทำได้อย่างไรโอ้โหสุด
โอ้โหอาศัยจังหวะที่ธนพลชูเจริญผลเผลอๆแล้วครับ
ครับ
ผมต้องเจอกับทางแจ็คลำวัด
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็เซนดี้
แซนดี้
อ่าฮะ
แต่ถามว่าจริงๆแล้วผมผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ารถเบสมีปัญหาแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเกียร์เกียร์พัง
ครับ
อ่าฮะ
แต่ผมเข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นระบบแรงดันหรืออะไรสักอย่างเพราะรถเขาจะห้อยห้อยมาหาผมเรื่อยๆแต่ผมก็พยายามพยายามดึงข้างหลังให้ให้ให้ประคองเพื่อให้เบสไปไกล
ประคองประคองไว้
ข้อได้เปรียบกับเสียเปรียบ
ผมบอกเลยว่าฟอร์ดเขาในในโค้งเร็ว
เลี้ยวดี
เขาเลี้ยวดีแต่เราได้ลูกทางตรง
อ่าฮะ
ได้เราได้เราได้ทางตรง
อ่าทางตรงเราเราค่อนข้างที่จะจะจะชูตได้เร็ว
ซึ่งสนามนี้ทางตรง
ทางตรงเราเราเราเยอะทีนี้ผมมองว่าถ้าผมปิดด้านหลังไม่ให้ขึ้นมาหาเบสมันก็ทำให้ไปใกล้เบสไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเบสรถเป็นอะไร
เยอะ
ภาพที่ออกมาก็คือโดนนิดไฟไล่ตลอด
ก็โดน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 ตลอดก็ยอมรับครับว่าตอนช่วงนั้นคือดึงแล้ว ประคองแล้วผมผมไม่ไม่ให้ไม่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 ปล่อยขึ้นไปแน่นอนอย่างเราก็คล้ายๆเหมือนทำลายจังหวะในโค้งเพราะเรารู้ว่าเขาเร็วในโค้ง
ธนพลชูเจริญผลครับเดี๋ยวดูแผนหน่อยครับว่า จะเป็นยังไงครับ เอาหมุนตรงนี้
อ้าว จุนไบโอ๊ตหล่นไป
safety car ออกมาอีกแล้วครับอืม
ออกแล้วเหรอ
เพราะว่ามันมี เอส ซี ขึ้นสองรอบ
ผมเหนื่อยเลยสามรอบสุดท้ายนี่
ผมก็โอ้โหเอาแล้วเกียร์ผมก็แตก
ตอนแรกขับ
อ่ะตอนแรกกับจ๊อบจ๊อบนำไปไกลแล้วครับมีผมกับพี่หนุ่มมาติดกันแล้วไงพี่พยายามที่สุดแล้ว
กับทีมช่างได้คุยกันนะตอนวิ่งเจเลยนะ
อ๋อผมผมอะผมไม่ได้ค่อยใช้อยู่แล้วครับ
อ้าวเหรอ
พี่หนุ่มใช้วอลแต่ผมไม่ค่อยใช้
ผมใช้วอลครับก็เขาก็จะบอกว่าให้ผมประคองแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ขับตามในเกม
อ๋อเบสไม่ได้ฟัง
เบสก็ไม่ค่อยได้ฟังอยู่แล้วแต่ผมจะฟังตลอด
อ๋อเหรอ
ผมผมเวลาผมใส่วอลแล้วผมไม่ค่อยมีสมาธิผมหมดอย่างเดียว แต่ผมก็คือผมก็จะคำนวณตัวเองในในในนั้นอยู่แล้วครับแต่แต่คือแต่คือแต่คือถ้าขับตามกันจะรู้กันแล้ว
แต่ผมจะ อาจจะรู้กัน
มองกันมองมองหลังกันเราจะรู้แล้วว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
มาแล้วครับจ๊อบมนตรีดีเซลครับ หมายเลข เก้าสิบสาม เอส ซี จี ธงหมากรุกกำลังเตรียมตัวโบกให้กับเขาครับ เป็นครั้งแรกของเขาครับ กับการได้ที่หนึ่งครับ ตามต่อด้วยอันดับที่สองครับ ธนพลชูเจริญผลครับ อันดับสามเป็นอลงกรณ์แซ่ตั้งหนุ่มเม้ง อันดับสี่แจ็คแลมวัน อันดับที่ห้าเป็นแซนดี้สตูวิกครับ
ก็ผมโดนอันดับสองพี่หนุ่มสาม overall ครับ ก็วันนี้ก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนกรุงเปลี่ยนเกียร์แล้ว สนามสี่ก็พร้อมครับ
ผมช่างอ่องครับ จากทีมอู๊ดอ่องระยองครับ สมัยก่อนก็คือเราเล่นรถ drag มาด้วยกันอยู่แล้ว รถ drag เราเล่นมานานแล้วครับ หลายปีแล้ว ทีแรกรถคันนี้เป็นรถวิ่ง One Make Race อีซูซุอยู่ เขาอยากวิ่งรายการ ที เอส อืมผมว่าต่างครับ รถ drag มันคือเราเน้นเรื่องความแรงอย่างเดียว รถ circuit มันหลายอย่างพี่ แรงด้วยเหนียวด้วย ถ้าตอนบางแสน อันนี้มันเป็นเครื่องรุ่นใหม่พี่ มันเป็นอีซูรุ่นใหม่ระบบของมันเร็วมันรุ่นใหม่หมด สนามแรกมันวิ่งบางแสนมันผมว่าระยะทางมันไม่เยอะ ผมไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อน แต่พอมาที่บุรีรัมย์สนามสามสี่ผมเจอปัญหาความร้อนสามสี่ที่ผมเครื่องพังหมดเลย พอวิ่งประมาณสี่รอบ รอบห้ารอบหกความร้อนขึ้น
ไปตอน
บางทีเราเน้นแรงม้าเยอะ แต่พอวิ่งเนี่ยรอบเหมือนมันเหี่ยวอะพี่ อ่าแล้วก็บางทีรถ อย่างชุดเนี้ยพี่เราโดนถ่วงน้ำหนักเต็มหกสิบ ผมก็ต้องเซ็ตเครื่องใหม่เทอร์โบใหม่เพื่อให้ขึ้นเร็ว ถ้าสนามที่แล้วเทอร์โบจะเน้นรอบสูงๆเยอะ สนามนี้ผมต้องกลับมาให้เทอร์โบติดเร็ว อ่าแล้วพอเบสซ้อมเบสโอเค คือขี่ง่ายฝ่าเพราะมันมีน้ำหนักเพิ่มอีกหกสิบ อ่าคือต้องไล่ตามอาการที่คนขับบอกครับ
ฟังจากเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยบางแสนโค้งเยอะ โค้งเยอะกว่าทางตรงน้อยคิดว่ายังไงครับ
ครับ ไม่รู้ว่าผมขอให้เบรกดีอย่างเดียวผมก็อยู่ได้แล้วครับ
อย่างบางแสนสำหรับผมเหรอผมคิดว่า
เจ้าถิ่นนะ
ไม่ไม่น่าห่วงอะไรครับเพราะว่าเราก็เตรียมปรับปรับรถแล้ว
ใช่ใช่
สมมุติว่ารถวิ่งวิ่งที่นี่เราต้องใช้ในการทำรถแบบไหน
อ่า
วิ่งที่นี่ที่บุรีรัมย์เราต้องทำรถแบบไหน
อ่าเซตอะไรเซตเฟืองท้ายอะไรเงี้ยครับ
คือ คือ ต้องบอกว่าทีมช่างพร้อมแล้วก็พร้อม
เพราะปีแล้วเราผ่านมาแล้วปีแล้ว
ใช่ปีแล้วเราผ่านมาแล้ว
สามในสี่เลยนะที่เป็นที่เป็น track ใหม่เลยที่เทใหม่
ใช่ครับ
ผมไปลองขับมาแล้วครับ <laughs> ผมไปขับลายมาตอนคืนนะครับ
จริง
ไปลองเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้ว
จะบอกอะไรถึงพี่ปีดาไหมแท็ก
บอกว่าสุดยอดมากครับโอ้โหหนาเป็นตับเลยอ่ะ
หนาอย่างนี้เลยพี่
โอ้โหยางมะตอยหนาอย่างนี้เลยอ่ะเนียนมาก
ไปคงไปวันซ้อมเลยครับ
เบสน่าซ้อมเลยแต่ผมน่าจะลองอยู่เรื่อยๆครับ
ออกที่สี่
จากที่สอง
เอาจากอ๋อ
แซนดี้จบที่ห้าไง
อ๋อโอเค
แซนดี้ขึ้นมา reverse ที่หนึ่ง
ผมไม่ค่อยกังวลพี่หนุ่มก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าพี่หนุ่มก็ออกได้อยู่แล้ว
ผมออกได้อยู่แล้ว
ผมก็ผมก็ออกได้อยู่แล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Best of the Best ครับธนพลชูเจริญผลเบอร์สิบห้าครับผมสนามสี่ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับว่าผมจะกลับมาทวงแชมป์ได้หรือเปล่าครับ
ส่วนของผมหนุ่มเม้งนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับเบอร์แปดสิบห้ายังไงผมก็ต้องพยายามคุมจังหวะของคลาสปีนะครับแล้วก็จบ หนึ่ง สอง หรือหนึ่งเนี่ยผมจะพยายามให้ให้ให้ดีที่สุด
แซนดี้ได้ reverse หมอกจาก pole นะครับ
อืม
รวมถึงแจ็คแรมวาดที่อยู่ในแถวหน้าด้วยเปลี่ยนเป็นฟอร์ดสองคันเลยครับ
ครับสนุกแน่นอนครับ
คะแนนสะสมในรุ่นนี้ครับธนพลนำอยู่ครับมี ห้าสิบห้าคะแนน
ยาวๆ
อันดับที่สองยังคงเป็น teammate ของเขาแล้วครับอลงกรณ์แซ่ตั้งมีสามสิบเก้าแต้ม
โอ้โห นัทนุชครับโดดขึ้นมาครับจากฝั่งซ้ายมือครับแล้วก็ขึ้นมาอันดับ
ขึ้นมานำเลยครับ
ใช่ครับเมื่อกี้นี้
ไม่ขึ้นเปล่าครับพาอีกสองคันสามคันตามมาด้วยครับ โอ้แล้วดูตอนนี้ครับเบสโบยำขึ้นมาตอนไหนจากอันดับห้าตอนนี้ครับขึ้นมาอันดับสองแล้วอะ Safety car ครับ
ครับอ่ะ safety car แล้วเหรอ
ครับ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เห็นการไล่ล่าของธนพลนะครับ เบรกครับเดินเข้าไปโอ้โหความเร็วรอบนี้ดีครับใช้ speed ออกมาได้
ธนอ้าว
ธนพลเดินการเล่นโค้งสิบเอ็ดครับโอ้โห
อ้าวระเบิดแล้ว
พังเหรอ โอ้ย
ระเบิดครับโอ้โหเก้าสิบสามครับณัฐนุชวงศ์สมบูรณ์ครับ ไปแล้วครับรถขายไก่ แล้วก็ธงตีให้เขาครับสำหรับธนพลชูเจริญผลครับ
ดิฟโชว์สักหน่อยฮะ
เมื่อวานไม่ได้กอดวันนี้ได้กอดใหม่